พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ ตปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็มีความรู้ทางกฎหมายนะครับ ที่จะมาแนะนำให้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับได้ทราบนะครับ ซึ่งเป็นความรู้ทางกฎหมายที่ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนความรู้ทางกฎหมายเนี่ยที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ หมัดเด็ดลูกหนี้สวนกลับเจ้าหนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องบอกกันก่อนเลยว่านะครับ คุณเนี่ยถ้าเกิดเป็นหนี้เนี่ยก็ต้องชดใช้หนี้นะครับ ผมเพราะเป็นสิทธิ์เป็นหน้าที่นะฮะตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของลูกหนี้นะครับ โดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็ต้องมีการหาช่องทางนะครับผมที่จะมาปกป้องตัวเองนะครับ ผมนะฮะ ก็จำคำนี้ไว้นะครับว่า เป็นหนี้นะครับ ก็ต้องใช้หนี้นะครับผมเนาะเรามาว่าในส่วนของ หมัดแรกนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงในส่วนของ3ข้อนะฮะ3ข้อต่อสู้ก่อนนะครับหมัดเด็ดที่เราว่าถึงเนี่ยมันก็คือข้อต่อสู้ในทางกฎหมายนั่นเองนะครับผม ในข้อแรกนะครับผม เจ้าหนี้นะครับ จะเอาหนี้เดิมนะครับ หรือดอกเบี้ยเนี่ยมารวมเข้ากันนะฮะเป็นหนี้ใหม่นะครับผม ในทางกฎหมายนะครับ ผมสัญญากู้เนี่ยสมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับจะถือว่าลูกหนี้ได้รับชำระหนี้จากลูกหนี้แล้วนะครับ นะแต่ส่วนที่เป็นดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับ และส่วนที่มีการคิดดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยต้องห้ามชัดแจ้งโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะ นำมารวมด้วยกันได้นะครับผม ส่วนเงินต้นนะครับ ก็ยังคงจะสมบูรณ์อยู่นะครับ ลูกหนี้เนี่ยก็ยังคงที่จะต้องรับผิด ในเงินต้นอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าดอกเบี้ยนะฮะที่คิดเกินอัตราเนี่ยถือเป็นโมฆะแล้ว ก็ไม่สามารถนำมารวมเข้าเป็นหนี้เดียวกันได้นะครับผมนี่ข้อแรกสรุปก็คือนะครับ ถ้าเจ้าหนี้เนี่ยคิดดอกเบี้ย เกินกว่ากฎหมายกำหนดเท่าไหร่นะก็คือ 15% ต่อปีนะครับ ส่วนที่เป็นดอกเบี้ยนะครับ ถือตกเป็นโมฆะนะครับผมแต่เงินต้นต้องชดใช้อยู่นะครับผมอันนี้คือข้อแรกนะครับ ในส่วนของ ข้อที่2นะครับผม ถ้าเจ้าหนี้นะครับทำสัญญากู้โดยเอาดอกเบี้ยคิดล่วงหน้า และเป็นดอกเบี้ย ที่คิดเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับผมอย่างเช่นเดียวกับข้อแรกนะครับ ดอกเบี้ยที่เอามารวมกันมัดรวมกันมาตั้งแต่แรกมาตั้งแต่ในการทำสัญญาเนี่ยฮะแล้วก็เอามารวมเป็นเงินต้นเนี่ยแบบนั้นก็ถือว่าเป็นโมฆะเช่นเดียวกันนะครับผมดอกเบี้ยถือเป็นโมฆะแต่เงินต้นยังอยู่นะครับผม ในส่วนของประเด็นสุดท้ายข้อต่อสู้ในวันนี้ข้อที่3นะครับผม ถ้าเจ้าหนี้นะครับทำสัญญากู้กับลูกหนี้2ครั้งนะครับแต่มีการคำนวณ ดอกเบี้ยนะครับผิดพลาดไปเล็กๆน้อยๆนะครับผม โดยไม่มีการหักยอดเงินที่เคยชำระไปแล้วนะครับสัญญากู้ยังคงมีผลบังคับใช้ได้นะครับ ลูกหนี้ยังคงมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ตามจำนวนเงินที่ค้างชำระจริงนะครับผมก็เป็น3ประเด็นนะครับ ในส่วนของหมัดเด็ดของลูกหนี้นะครับที่จะสวนกลับเจ้าหนี้นะครับผม แต่อย่าลืมนะครับเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้นะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนาะ นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับในส่วนของ หมัดเด็ดของลูกหนี้เนี่ยในข้อต่อๆไปนะครับผมก็มีประมาณ เกือบ18ข้อนะครับผมยังไงฝากทุกท่านเนี่ยมาติดตามกันต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ